Honda CR-V เครื่องยนต์ดีเซลเข้าใหม่ 1 คันนะครับผมคันนี้ปี 2018 เป็นรุ่น 1.6e เครื่องยนต์ดีเซลเลขไมล์แท้ 140,000 กิโลครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับสภาพสวยมากหายากมากครับป้ายแดงคันนี้เกือบ1.6 ล้านครับ เป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 648,000 บาทครับ ไฟหน้า Full LED Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย ไฟ Daytime 2 จุดพร้อมชุดแต่งโครเมียม ล้อแม็ก Emotion ขอบ 18 ยางปี 2022 ยางของฮันคุกดิสเบรก4ล้อ ไฟเบรก LED โคมเดิมจากโรงงาน ออปชั่นจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง เครื่องยนต์ดีเซล iDTEC ฟังก์ชันครบพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง 3 แถวตอน พรม 3D เข้ารูปมีมาให้ พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ Android ออปชั่นจัดเต็ม Air Auto ดีไซน์สวย เกียร์รุ่นใหม่ shift by wire เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าทรงสปอร์ต ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง 3 แถวตอน แอร์ด้านหลังพร้อมพอร์ตชาร์จ Type A คาร์บอน Kevlar แต่งมาให้รอบคัน ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์ดีเซล 1,600 ซีซีน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซุ้มหัวโช้คเดิม คานหน้าเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมพร้อมสติ๊กเกอร์มอกผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 12,000 บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างไม่พอครับ คันนี้รับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ และคันนี้นะครับผมรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับ ถ้าใครชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ